ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ
หน้าเท่าเข็ม
ชาแนล นะคะ
เออหน้าเข็มจะว่าฟันใหญ่ฟันเท่า
ฝันฝันใช่ไหมเนี่ย
เออ
ปลาเท่าจอบ
เออฮะ
ฝันฝัน
ผีหลอกจริงดิ
ฝัน
ผมวิ่งไป วิ่งหนี
ฝันหรืออะไร
ตัวเออจริงนี่แหละ
ฮะ
จริงนี่แหละหน้าเท่าเข็มนี่ แต่ฟันเท่าจอบนี่
เออ
เออผีหลอกเลยนี่
แล้ว แล้วมันฟันมันจะออกมาจากไหน
ไม่รู้สิก็ไม่รู้มันอยู่ยังไง
เนาะ <laughs> เออ
เรื่องสยองพี่น้องมือนี้โอ้โห
ฝันอีกแล้ว
เออ
รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะฝันบ่อย
เดี๋ยวติมขึ้นเห็นผีเห็นตาแดงกำเลยมืออยู่ข้างห้วยนะ
อืม
เออ ดูไปมาเหมือนหน้าเหมือนเข็มนี่แหละเท่าเท่าเข็มนี่
อืม
อ่า
แต่ว่าฟันเท่าจอบเท่าพั่วนี่
อ่า
แล้วฟันมันจะไปอยู่ไหน
<laughs>
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
เราเรื่องฮ่าฮ่าเนาะเออโอเค
เอ่ออันนี้
ครับ
หนูที่
อันนี้หนูเนาะทองขาวเนาะ
ไปไปใส่กับลุงนี่หรอ
พุกหรือเปล่านี่
ใช่ผมไป ไอ้ยามเมื่อคืนไง
โอ้อยากไปที่ไปใส่กับลุงนี่นะ
อ่า
โอ้
เดี๋ยวเช้านี้ได้อีกถ้าไปช้าเดี๋ยวมาจะไปก่อนหน่อย
อืม
รอชนี้นะชนี้อ่ะ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำอยู่
เข้าห้องน้ำอยู่
เออชนี้มันไม่ไหวเว้ย
อืม
เดี๋ยวมาก็ไปก่อนหรอก
นี่ในสี่ท่านนะเห็นไหมบ้านผมเนี่ยมี
มีเนาะหนูเนาะ
แต่มันแต่คนหาเนี่ยมันไม่มี
อืม
มีอยู่คนเดียวเนี่ยบัดโคกเนี่ยหาหนูนี่
อืม เออ
มีกับลุงแม่มสองคน
เออ
อืม
มีอยู่สองคน
มันไม่อึดที่กินนะไอซี
มีมีเดี๋ยว
แต่ผมว่านะ
มันเยอะแยะ
บ่วงเนี่ย
ครับ
หนูเนี่ยมันเริ่มจะแบบชินชาแล้วมันต้องมีวิธีแบบหลอกมันเรื่อยๆนะ
มันไม่ชินหรอกมันก็โอกาสมันได้น้อยหนูเนาะมันก็ฉลาดเนาะใช่ไหมเออ
ผมผมเคยใส่แต่ก่อนใส่กับหนู
อืม
พอพอใส่บ่อยๆแล้วมันมันฉลาดมันรู้ทัน
ใช่ ใช่ใช่
อืม
มันเห็นกับ มันไม่เข้า
แต่เรามีเทคนิคใส่มีเทคนิคใช่ไหมจะรอดไหมล่ะเสร็จใช่ไหม
เออ
อืม
อันนี้อัน
เออ
ลอง
หนูที่มันยังไม่เคยเห็นมันยังโง่อยู่
เออสงสัยเอาเอาพวกโง่แหละ
เออ
มันไม่ฉลาดเท่าไหร่หนูอ่ะมันก็โง่มันจะโง่เลยเนาะใช่ไหม
<laughs> ใช่
เออ
หนูหนู
มีเทคนิคเนี่ย
หนูที่ไหนจะฉลาด
เออ
อืม
บวงมันต้องมีเทคนิคก็ใส่ไม่ใส่ก็ใส่
อืม
อืม
ใส่ม่วงก็ไม่ได้ใช่ไหม
มีคาถาด้วย
มีเทคนิคอ่าดูทำดูนี่ดู
แล้วอ่า อ่า
เป่าคาถาได้เหรอแต่ว่าถ้าเป่าทุกวันแล้วมันได้ทุกวันก็ดีนะเห็นบางวันก็เป็นอาทิตย์เลยก็ไม่มีไม่มีได้เลยก็มี
เออบอกกระทาด้วย ได้ได้ โอ้ช่วงนั้นมันช่วงหนูมันเก็บตัวหนูไม่ออกไง
มันออกอยู่แต่ว่า
อ่า
เออ
คาถาเสื่อมหรือเปล่า
ไม่นะ ถ้าหน้าแรงมันจะไม่ค่อยออก
เอานาแรงไม่ค่อยออก
เออมันจะมุดอยู่ใต้ดินเลยนะ
พี่น้องเอฟซี
อืม
เออ จริง
นี่นะอันนี้ก็
ทักทายกันในตอนเช้าเนาะ
จะแกงใส่ผัก
เออ
อะไรดีเนาะ
เดี๋ยวทาง
เพราะมันน้อยต้องแกงนะ
นี้กับบ่าวไทโซ่
เมื่อคืนนี้
ดอกคอนแคนไง
ช็อกครับช็อกพี่น้องช็อกตาตั้งเลยผมอ่ะ
เออ
ไหนนะ
ย่างหนู
ผีหลอกนะครับผม
แล้วก็
ผมข้ามห้วยมานี่เนี่ยนะข้ามห้วยมานี่
ได้
สรุปเจอผีจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ตัว
จริงดิ
ไม่ได้ล้อเล่น
คนหน้าเท่าเข็มนี่
หน้าเท่าเข็ม
หน้าเท่าเข็มแต่ฟัน
ฟันเท่าจอบ
ฟันเท่าจอบนี่แหละนี่เออ
เท่าจอบ งงกับฟันนี่แหละ
โอ้
เอา
ว่ะ
เอายิงไงผีหลอกยิงเหรอ
พี่
เออ
พี่ไทโซ่
ฮะ
แบบนี้เขาเรียกหลอกลวงประชาชน
เอาเอาก็จริงเนาะ
มันจะเอาฟันไปไว้ไหน
ไม่รู้สิก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่มันหลอกจริง
หน้าเท่าเข็มแล้วฟันเท่าจอบมันไม่มีผีที่ไหนก็ไม่มีหรอก
เออไม่รู้แล้วมันฟันอยู่ตรงไหนไม่รู้มันอ่ะ เออ
ผมยังงงมากเลยหน้าเท่าเข็มฟันเท่าจอบ
ผมคืนนี้ผม
เออเหรอ
แล้วฟันมันโผล่ออกมาได้ยังไง
ช็อก ตาตั้งเลยผมอ่ะ
ฮะ
รู้ไหมว่าเป็นผีอะไร
ตาตั้งเลย
ตาตั้งเลยดิ
แล้วตา
ตาผมตั้งวิ่งข้ามห้วยไปเลยเมื่อคืนนี้
เห็นเห็นไหมตามันอ่ะแต่เห็นตาผีไหม
เห็นในฟันมัน
เห็นตาฟันนะ
จะ
ฟันมันใหญ่
โอ้พี่น้อง
เออ
หน้าเท่าเข็ม
ฮ่าฮ่าไป
สรุป
ฟันเท่า
น้องฮ่าฮ่ามัน
นะ
จอบ
ไม่มีครับไม่มีหรอกผมก็ว่าไปนั่นแหละ
เอฟซี
เนาะ
นะบ่าวไทโซ่
ผมก็ยินเขาเล่ามาผมก็เล่าสู่กันฟัง
โอ้โห
อ่า ปีที่ไหนเรามีฟันใหญ่กว่าหน้าไม่ใช่หรอก
มันไม่มีหรอก
สงสัยผีขาดขาดอาหาร
นี่พี่ เออ
พี่น้องก็ วันนี้เนาะ
เออครับผม
ล่าสุดใน เอฟ ซีเราก็ได้อาหารเมนูเด็ดนะบ่าวไทโซ่นะ
ตัวเรียบร้อยครับผมอาบน้ำแต่เช้านะครับ
อ่า
ครับ
อ่า
เอามาปั่นสู่เนาะ
วันนี้ก็
อืมเดี๋ยว
เออเดี๋ยวนะ
กินนะตอนเช้าเลยมากินน้ำกันเด้
เดี๋ยวเอาอีกนี่เอา
วันวันนี้
ลาบ
เพิ่มอีกนี่รอนู่นนี่ก่อนเนี่ย
วันนี้รถพร้อมยัง
พร้อมอ่ะ
พร้อมเนาะ
อืม
ต้องพร้อมต้องพร้อม
วันนี้สายดันนะเจ้า
ทางพร้อมก็เอานู่นเอาที่นอสาดเลยเนาะ
เออเอาตัวนี้เลย
เอาเอาตรงนี้เนี่ย
เอาตัวนี้แหละเอาของยืมของเขามัน
เอาเอาเอา
เออ
ลำบากอย่าทำเหมือนผมเลย
โอเค โอเค
เห็นไหมผมยืมของเขาไปซื้อสี
ถ้ารถนี่ไปเอา
เออ
อืม
เขาทำ
เดินคนไปก็ได้